มะขามช่วยให้ประจำเดือนมาเป็นปกติ เพิ่มกากใยอาหารและช่วยให้ขับถ่ายสะดวก มะยมช่วยสมานแผลและใช้เป็นยาขับปัสสาวะ แก้อาการหลอดลมอักเสบ กะหล่ำปีช่วยรักษาโรคกระเพาะ ช่วยป้องกันโรคคอหอยพอก ส้มช่วยป้องกันการอักเสบและเลือดจับตัวเป็นก้อน ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ องุ่นช่วยในการบำรุงสมอง บำรุงหัวใจ แก้กระหาย ขับปัสสาวะ และช่วยฟื้นกำลังคนที่ร่างกายผอมแห้ง หัวหอมใหญ่ช่วยลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีในเลือด และทำหน้าที่ป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตัน ถั่วเหลืองกระตุ้นการเจริญเติบโตของกระดูก ป้องกันการขาดแคลเซียมในกระดูก และบำรุงระบบประสาทในสมอง แตงโมช่วยบำรุงหัวใจ ป้องกันมะเร็ง นอกจากนี้จะช่วยลดอาการไข้ คอแห้ง บรรเทาแผลในปาก ลูกพรุนช่วยทำให้ร่างกายและสมองแก่ตัวช้าลง และทำให้ร่างกายต่อต้านแบคทีเรียได้ดียิ่งขึ้น กล้วย รักษาอาการท้องเสีย อาหารไม่ย่อย หรือเป็นแผลในกระเพาะอาหาร